คุณป้าขายอะไรคะ ขายอะไรไหนดู
อันนี้กระบอกแล้วอันนี้กระบอก
ปลากระบอก
นี่ปลาจวดนี่ปลากระพงอันนั้นปลา
อันนี้ปลาจวด
จ้า
อันนี้กระบอก
จ้า
ปลาจวดเท่าไหร่คะ
หกสิบจ้ะ
ปลาจวดหกสิบ กระบอกเท่าไหร่คะ
หกสิบหมด มีแต่กระพงอย่างเดียว
มันต่างกันตรงไหน <laughs> มันต่างกันตรงไหน
มันก็อร่อยคนละ
อร่อยเหมือนกัน อร่อยคนละอย่าง อันนี้กระพง กระพงเท่าไหร่
สองร้อยอ่ะ
อ๋อ กระพงสองร้อย
เมื่อกี้เฮียแกก็ประเดิมแกถึงไป
เหรอ โอ้ในนี้ แล้วในนี้อะ
ปลาหวานก็หกสิบ
ปลาหวานหกสิบ อืม ปลาหวานน่ากิน เอา เอาปลาหวานถุงหนึ่งนะ อืม เอาปลาหวานถุงหนึ่ง เราจะกินทันไหมนะ เอาสองอันนะ <laughs> อันนี้ปลาอะไร <laughs> อีกรอบนึง
จวด
ฮะปลาจวด
ปลาจวด
ปลาจวดก็หกสิบเหรอ
จ้า
อ่าอ่าอีก อ่า ต้องอร่อยแน่ๆ ถ้ามีคนถามถึง จ้ะ